สวัสดีครับวันนี้น้องกิโต้จะมารีวิวโดยเต่านะครับ อันนี้ป้าเอ อันนี้ป้าเกให้มานะครับที่ดาบสีตัวนี้เราไปซื้อมานะครับ มันก็จะเป็นยางนะครับ เป็นยางเดินไม่ได้ อันนี้มันจะขับเป็นหุ่นยนต์ตัวเล็ก อันนี้มันก็จะตัวนี้มันก็จะมีน้ำนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่มีน้ำมีแต่หางนะครับส่วน ตาตัวตัวนี้มันจะวิ่งเร็วแล้วมันก็จะวิ่งไปหาเพื่อนเนี่ยมีร่มด้วย แต่นี่มีหู แต่ตัวนี้ไม่มีหู อันนี้ ตัวพันธุ์พีเล็กนะ พีเล็กตัวนี้มันวิ่งเร็ว ที่เนาะ เราจะมารีวิวด้วยแล้วนะครับอันนี้ใครครับ เปิดไม่ได้ด้วยเน่นครับ อันนี้ก็เปิดไม่ได้อันนี้ก็เปิดไม่ได้ดิแข็งโป๊ก อันนี้ก็เปิดไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โหนี้เปิดไม่ได้ยากอ่ะ มันไม่มีอะไรเปล่าๆ เอาไข่มาเลี้ยงไปก่อนนะ แล้วก็ติดปั๊บ เนี่ยดอยเต่ามันจะตัวเล็กนะครับแล้วมันก็ต่อสู้กันได้ด้วยอย่าเดี๋ยวจะเจ้าทำมันอย่างนี้ไหมเนี่ย อ่ามันต่อสู้กันได้ด้วยมันเล่นให้ฟังเลยเด็กๆก็ หา เด็กๆก็หาของผู้ใหญ่ที่ ชอบชอบนะที่ของชอบชอบนะ ของชอบชอบมันก็จะคือโดยเสา มันเดินหน้าได้ด้วยนะตัวนี้มันเดินหน้า ตัวนี้มันมีเสียง อ่าข้างนี้ไม่มี แต่ข้างนี้วิ่งไม่ได้ ข้างนี้จะหัก นี่ข้างนี้มันก็จะ แบบเป็นยางนะส่วนข้างนี้แข็งโป๊กเลยอะ ดูสิ บข้างนี้แบบเป็นยางอะไรนะ เออและส่วนตอนนี้ตัวใหญ่นะห่างกันนิดเดียวส่วนอันนี้หาไม่กัน หาไม่เป็นอย่างนี้เดียว อันนี้น้องเกตเตอร์เอามาตั้งโชว์เลยนะครับของโปรเลยนะครับ ที่หนูชอบเลยนะ อันนี้มันสี ของโบเลยนะครับ จงพึ่งแสงวันเส ดูไปแล้วก็ไม่เข้าดวนดูไม่ชอบจับไงอยู่พี่เจ้าตาบุกไอ้ก็ไม่เข้าดวน อยู่มันร้องเพลงได้ด้วยนะครับ แล้วถ้าใครมาเรียกไข่นี่โดยแต่มันเอาไข่ ทำเป็นทีละอันเลย อ่าโดยแต่มันจะมีที่พักกับบ้านของมันนะ มันจะเข้าไปในไข่ นี่มันก็จะมีรูปภาพ นี่เป็น อันนี้มันก็จะมีหนามด้วยนะครับ อ่ามันก็จะกัดคนด้วยเด้อ ผมชูอะไรนะนี่น้องกีเตอร์จะมารีวิวโดยเต่านะครับ ช่วงนี้มันช่วงรถลังคาเราก็ต้องซื้อมาจากร้านเลสกิตบอร์ดตัวนี้มันจะ มาสกัดคนนะมัน มันจะอ้าปากกว้างมากเลยตัวเนี้ย นี่มันก็จะยืนเบายืนสูงตัวนี้มันยืนสูงมันวิ่งเร็ว เพราะมันชอบหันหน้าไปบิดในบาร์ มันก็จะคอหักเลยเอ้ยหล่นหล่นหล่น หล่นครับ แต่ว่าวันนี้น้องโตจะมารีวิวโดยเต่านะครับอันนี้สีน้ำตาลตัวเล็กนะครับอันนี้สี เขียวนะครับตัวเล็กนะครับอันนี้สีขาวนะครับไฟนะครับตัวเล็กบนหัวเขาก็จะมีหนามฟันเขาก็จะยาวส่วนตัวนี้ตัวเล็กนะครับส่วนอันนี้ตัวใหญ่ที่หนูซื้อมาครับ นี่ครับ มันจะมีไข่รูปภาพที่มันตาอยู่นะครับ ต่างนะครับ เออเขามีรูปภาพให้เรานะครับ นี่ ภาพรอยเสา